สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ พบกับพริมโซลิว่าในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะพริมจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวเด็ดตัวหนึ่งของโซลิว่านะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพริมจะขอมาแนะนำแบรนด์โซลิว่านะคะ ให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักกันก่อนเลยนะคะสำหรับแบรนด์โซลิว่านะคะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ที่ใส่ใจต่อสุขภาพภายใต้คอนเซปต์สวยปลอดภัยใช้โซลิว่านั่นเองนะคะทุกคนสำหรับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โซลิว่านะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ เพื่อความสวยที่ปลอดภัยนะคะ ทางแบรนด์จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับความสวยที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งหนึ่งในตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์โซลิว่าที่พิมพ์จะมารีวิวให้ทุกคนดูในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Soliva HYA Face Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวกบวกนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นครีมกันแดดสำหรับผิวหน้าที่บอบบางแพ้ง่ายนะคะ ปกป้องจากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี รวมถึงแสง Blue Light ด้วยนะคะทุกคน ป้องกันผิวจากแสงสีฟ้าหรือแสง Blue Light ด้วยสารสกัดจาก Rockrose พืชที่มาจากภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน ผสานไฮยาแปดชนิดซึมผิวง่าย เพิ่มความชุ่มชื้นกักเก็บน้ำในชั้นผิว เนื้อบางเบาเกลี่ยง่าย เหมาะกับทุกสภาพผิวทาแล้วไม่ทำให้รู้สึกว่าหน้ามัน สำหรับครีมกันแดดตัวนี้นะคะ ราคาหลอดละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะ สามารถติดต่อได้ผ่านทางช่องทาง Facebook Soliva Thailand นะคะ แอดไลน์ Official Soliva Thailand รวมถึง Shopee Soliva Thailand นะคะทุกคน รับรองว่าได้ใช้แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้นะคะ รวมถึงกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ช่องทาง YouTube Soliva Thailand นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย